อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างกอล์ฟเทคก่อนส่งวันนี้วันที่อ่าสิบเอ็ดครับตอนนี้เวลา หกโมงครึ่งกว่าๆครับผมอ่ะ อันนี้จะเป็น front โมนะครับซึ่งอ่ากอล์ฟได้ เปลี่ยน ไอ ซี ตามรูปที่ลงไปเนาะที่ลงไปหน้าเฟซคือรูปการเปลี่ยนเป็นคลิปการเปลี่ยนอ่า ไอ ซี เปลี่ยนเบอร์ ไอ ซี ที่แรงขึ้นแล้วก็เปลี่ยน capa แล้วก็ใส่วงจรอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ วงจรแยก sub อิสระนี่ครับผมอันนี้จะเป็น volume แยก sub อิสระนะครับจากไอ้ front เดิมโมนะครับผมอ่า ขับ sub ได้สองดอกจริงครับผมอ่าแล้วก็ กลางแหลมอย่างละคู่แล้วกันเต็มที่เนาะประมาณนั้นเนาะแล้วก็หรือ channel เดียวอ่ากลางขนานกลางแล้วก็ขนานแหลมแค่นี้นะครับผมคือให้แค่นี้นะอ่าประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่ามันโหลดโอห์มเยอะเกินไป แต่ขับ sub ได้ดีครับผมคือต่อขนานไว้นะเบสสายเดียว ต่อขนานไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้สิบนิ้วนะอันนู้นแปดนิ้ว อันนี้ก็ต่อขนานไว้อ่ะเราดูกันเลย นี่ฮะต่อขนานไว้นะครับ เส้นเบสสายเดียวขนานไว้ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ตัวนี้อ่าที่เสื่อมๆการต่อปกตินะครับผมอ่าไม่มีอะไร อ่ะเทกันเลย คร่าวๆแล้วกันก่อนส่งนะครับอันนี้ Facebook ของท่านอ่าเดี๋ยวแท็กชื่อไปนะครับ เลขได้หกสิบกว่า นี่ฮะ อ่าแสบหู ถ้าอยู่ในรถก็เร่งสักประมาณสามสิบกว่าๆก็พอครับผมสามห้าก็ฟังดังแล้วครับ อ่ะคร่าวๆเลยนะ เดี๋ยวเปิดซับนี่ฮะ อ่าอันนี้เร่งเกือบสุด
All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight,
นี่มานี่ต่อ อันนี้มองไม่ค่อยเห็น เร่งอีก อ่าเร่งให้เกือบสุดเลย แต่มันขึ้นอยู่กับอันนี้นะแรงจ่ายเสียง แต่ให้ลูกค้าชมว่ามันขับได้สองดอก เหมือนกับแอมจิ๋วที่ประกอบขายครับ อ่า ดอกแปดจะออกดีกว่าหน่อยเพราะว่ามันดอกมันเล็กกว่า อ่าดูภาพรวมนะครับ แบตเตอรี่แล้วก็เครื่องเล่น แค่นี้ครับไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าวงจรจะทับอยู่ข้างในนี้ กลางแหลม modify ของร้านจำลองครับผมจะเป็นแม่เหล็กเงานะ มียาวหน่อยนะครับ ตอนแรกที่ก๊อฟซื้อมา มันจะเป็น ไอ ซี คนละเบอร์นะครับพอเปิดเบสแล้วนิดเดียวมันตัดเลยครับผมมา ก็เลยต้องทำการรื้อใหม่แล้วก็เปลี่ยน ไอ ซี ครับมันก็หายเลยครับอาการ แล้วก็คาปานะ เป็นเบอร์ที่วัตต์สูงขึ้น อ่าคร่าวๆ อ่าพอดีสายเข้าครับสักครู่นะครับอ่าจบคลิปมาแล้วนะ